สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham Familyนะครับ วันนี้เรามาที่ พญาเต่างอยนะครับ วันนี้นะครับพญาเต่างอยเหมือนเดิมนะครับ สวยนะครับ วันนี้ได้ฉากหลังเป็น พญานาคสองตนนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปชมพญาเต่างอยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีห้างร้านมีอะไรต่างๆนะครับ ที่มาขาย ของเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้ นมัสการพญาเต่างอยนะครับ ไปเลยครับ
เอามาไว้เหมือนเดิมลูกเอาไว้เหมือนเดิมไอ้ พริกหรือพึกได้เดือสี่นะพึกบ่ลูก พริกได้ยังเหรอ
17ได้17
ได้17บ่อ๋อไปดู น้องแอมล่ะน้องแอมได้อะไร น้องแอมทำหรือยังเหรอลูก ฮะ
แอมไม่ได้สักอัน
แอมไม่ได้แอมทำไมไม่ทำล่ะลูก ย่าหยอดตู้แล้วไง
มาลูก โอเคครับ ครับบรรยากาศนะครับร้านขายของ ในเต่างอยนะครับ ก็จะมี ของขายนะครับ แห่งพระครับ ครับนี่คือนกหัสดีลิงนะครับ ของเต่างอยนะครับเต่างอยเขาจะมีเทศกาลไหลเรือไฟเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็ทำไว้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ นำมาเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นกหัสดีลิง นี่ครับ วิจิตรงดงามนะครับ อันนี้สุพรรณหงส์นะครับนี่เรือสุพรรณหงส์ นะครับ ทำมาจากวัสดุนะธรรมชาตินะครับ วัสดุธรรมชาตินะครับ เป็นพวกฟางนะครับ พวกฟาง ใบตองอะไรเนี่ยพวกนี้ครับ วิจิตรงดงามครับ อันนี้สุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับ เวลาเขาประกวด ช่วงไหลเรือไฟนะครับ นี่ก็สุพรรณหงส์อีกตัวหนึ่งนะครับ มีพญานาคนะครับด้านล่างนะครับ เป็นบริวาร ฝั่งละ3ตนนะครับ สวยงามทีเดียว นี่ครับอันนี้คือ เขาใช้งานเสร็จแล้วนะครับก็เอามาไว้เฉยๆนี่ครับไปดูใกล้ๆครับ พระปรมาภิไธยย่อพปรด้วยนะครับ ตรงนี้ครับเป็นนกหัสดีลิงนะครับอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อนะครับ นี่ครับ สวยงามครับวิจิตรงดงามทีเดียว นะครับ ทำมาจากฟางนะฟาง มันเป็นเส้นเลยครับ เนี่ย สวยทีเดียวครับสวยทีเดียว นี่ครับด้านหน้าของพญาเต่างอยนะครับ วันนี้ผมมากับครอบครัวนะครับอันนี้คุณแม่ผมแล้วก็น้องสาวนะครับ แล้วก็ลูกๆนะครับ
ขอรูปเดียวนะ
น้องสาวนะครับคุณแม่ นะครับเรามาครอบครัวใหญ่นะครับ
เอากล้องนั่นแหละแล้วจะส่งให้เขาเอง
นี่น้องเขยนะครับ
เอ้ยเพื่อจะถ่ายกับหลานเพิ่น
นี่แม่กับ
ใส่รองเท้าดีพีค ไอ้จอมยืนตรงๆ
นะครับ
ตัวใหญ่ๆอันนี้ค่ะ
จอมยืนตรงเลยอย่าไม่ต้องเอียง
นี่แม่ผมนะครับ
ได้อีตาอันนี้นะ
ครับ
อันหนึ่งสอง
พญาเต่างอยจะให้โชคหรือเปล่านะครับวันนี้
ยืนดีๆขา
สอง
ย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ
มองกล้องสิหนึ่งสอง
เรามาถึงพญาเต่างอยแล้วนะครับ
ขอถ่ายด้วยหน่อยพึ่งพีคอ่ะ พึ่งพีคอันนี้ ถ่ายด้วยมาเร็วๆมาอีก
ไปพึกเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเข้าไปถ่ายกับคุณย่าไป
เพื่อนอยากเอาแอปถ่ายเลยถ่ายเลยคุณย่าถ่ายแล้วมา
ถ่ายกับอาเลย
ก็อยากให้แอป เออเข้าใจแล้วเข้ามาเร็วมันร้อนหนูขยับมาหาอาอีก
น้องพึกมีดอกไม้ธูปเทียนของวัดนะครับ ของสถานที่ นะครับมีภายในนะครับก็จะมีเตรียมไว้นะครับอย่างดีเลย เตรียมไว้ นะครับ อันนี้ของไหว้นะครับพญาเต่างอยเขาชอบอะไรมาดูกัน พญาเต่างอยชอบกล้วยกับน้ำแดงนะครับ อันนี้จุดเช็คอินนะครับจุดเช็คอิน ของพญาเต่างอยนะครับ ประดับประดาด้วยดอกไม้สวยนะครับดอกไม้สดนะครับ อันนี้มุมอ่านหนังสือนะครับ
ครับก็ขอยินดีต้อนรับนะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับตามกำลังศรัทธา
มีด้านหนึ่งครับของพญาเต่างอยนะครับ
นะครับเพื่อไปกราบไหว้ขอพรนะครับขอโชคขอลาภ
พญาเต่างอยผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับของอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับ โอ้นี่คุณตาสารแหนะครับฝีมือมาก
อันนี้เป็นสายดีดสารสะดุ้งไว้ให้เมียนี่
อ๋อ
ยันมา10 โล20 โลยันบ่อยู่
ครับบ่มีขาดแม่นบ่นี่สายลีดเหนียว
มันจาก20 โลเนี่ย
ครับ
ชิวบ่อยู่ครับสายนี่
อ๋อ
บอกไว้อยู่
ครับครับครับ
20 โลนี่
โอ้ฝีมือฝีมือ
เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่ง หักสารเป็นตาแล้วก็สิเอาอยู่อยู่ดอก
ครับอยู่แน่นอน ขอบคุณครับ นี่ครับของที่ระลึกนะครับ หมวกสวยๆ
มาเด้อมาแม่
ของเล่นเด็กก็มีนะครับ อันนี้มุมต่างๆนะครับ มุมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ เก็บ ภาพที่ระลึกกลับบ้านนี่ สวยครับที่มองไปนู่นคือพระธาตุเต่างอยนะครับ ด้านนู้นนะครับ นี่สะพานแขวนนะครับ จุด แลนด์มาร์คนะครับของพญาเต่างอยที่เพิ่มมาอีกก็คือสะพานแขวน เป็นลำน้ำพุงนะครับลำน้ำตรงนี้เป็นลำน้ำพุง ไหลลงมาจากนั่นแหละฮะยอดเขาภูพานนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพญานาคนะครับ เป็นผู้อารักษ์นะครับอารักขาสะพาน นะครับ สะพานเต่างอย อยู่สองตนนะครับ สะพานนี้ชื่อสะพานว่าสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพ.ศ. 2562 นะครับ ตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับวชรนะครับ เป็นพระปรมาภิไธยย่อของ รัชกาลรัชกาลที่10นะครับ นี่ครับพญานาคตนที่1นะครับ สองตนนี้ มีสีคล้ายๆกันนะครับ เป็นพญานาคที่ หายากนะครับ อันนี้นะครับ อยู่ในกลุ่ม พญานาคที่ สีสวยงามนะครับ พบได้น้อย พบเจอได้น้อยนะครับ ชอบในเรื่องของความ สงบนะครับ ความสงบ นี่ครับมุมนี้สวยนะครับ สะพานแขวนนะครับพญาเต่างอยถ้าข้ามฝั่งนะครับ น้ำพุงไปก็จะเป็นพระธาตุเต่างอย นะครับนี่ครับทางไปนมัสการพระธาตุเต่างอยนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยว จะสักวันจะไปถ่ายนะครับ พระธาตุพญาเต่างอยนะครับ พระธาตุเต่างอยมาให้ ชมกันครับ ครับเดี๋ยวพามาชมนะครับ จุดแลนด์มาร์คสวยๆนะครับ ที่เขา ทำไว้ให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นภาพเขียนสี เป็นเต่างอยเขียนสีรูปคนรูปอะไรนะครับ ใส่แผ่นหินนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ข้างบนเขานะครับ จำลองลงมาข้างล่างนะครับ เขียนสีโบราณนะครับ ภาพโบราณนะครับ อันนี้เป็นสะพานจำลองนะครับ สะพานเต่างอยจำลองนะครับ ด้านบนนั้นเป็นสะพานจริงนะครับ สะพานแขวนจริง นะครับ สวยนะครับ สวย ข้ามน้ำพุงไปนมัสการพระธาตุเต่างอยทางนู้นนะครับ ที่วัดนะครับ นี่ครับ จุดแลนด์มาร์คสวยๆ สร้างไว้ ให้นักท่องเที่ยวได้เซลฟี่นะครับ ถ่ายรูปกัน สวยๆครับ นี่ครับ น่ารักครับ มีเต่าเล็กๆยืน น่ารักน่ารักเลย นั่ง ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ นั่นนะครับมองไปตรงนั้นนะครับ ช่องระหว่างต้นไม้นะครับ จะเห็นยอดพระธาตุเต่างอยนะครับ ที่อยู่ทางวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปมาให้ชมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ นี่เอาบรรยากาศทางฝั่งน้ำทางนี้นะครับ ทางฝั่งพญาเต่างอยก่อนนะครับ นี่นะครับนู่นนะครับ สวยครับสวย150แพงไป
พี่พีคตั้ง300เลยนะเขาลดให้เขาลดให้
นะครับ เด็กๆก็มาซื้อของนะครับ
ของแอมมาเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทไม่ต้องลดเลย
ของเล่นนะครับ
ส่วนของพี่300
คุณแม่ก็รอลุ้นจ่ายนะครับ
แล้วหนูเอาตัวไหน เลือก
เอาเหมือนแอมเปล่า
มีรถบังคับด้วยเครื่องบิน
เอาเปล่า เอาเปล่าแล้วราคา10 บาท
200
200
เดี๋ยวราคาอยู่ไหน300
เท่า
ราคาเรียบร้อย
โอ้
ตัวไหน
เอาเหมือนแอมเปล่า
เลือกเอาเลยเลือกเอานี่เครื่องบิน150
พี่เขาเรียกตัวอะไรลูกนี่
น้องบองเข้าไป
เข้าไปเลือกเลย
น้องบองเหรอ
มีน้องเป็ด
อ๋อ มีหมวกที่สวยด้วยนะครับ
น้องเป็ดใส่แว่นเอาเปล่า
แฟนผมเขาก็เดินซื้อหมวก
เลือกน้องเป็ด
นี่ไง
น้องเป็ดใส่แว่นไหม
นี่ของชอบมีหมวก
มีหมวกด้วยใส่หมวกเที่ยวทะเลน้องเป็ดเที่ยวทะเล
เด็กๆชอบเลยนะครับช้อปปิ้ง
แกเอาไปสามารถแกล้งเพื่อนได้เอาไหมไม่ปิด
สวย
เป็นมือนะเป็นมือบีบลูกโป่งด้วย ดึงออกมาเลยลูกจะเอาตัวไหน
หมวกสวยครับ
นี่นะมือบีบลูกโป่ง
รถบังคับหรือเปล่า
ข้างใน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่างก็ถูกอกถูกใจนะครับหรือชอบขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ wangkham Family ด้วยนะครับ พญาเต่างอยครับอยู่ด้านหลังผมนะครับ สุดยอดครับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆ